ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากให้คุณฟังอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่คำสอน แต่เป็นเสียงกระซิบของพระเจ้าที่อ่อนโยนพอจะปลุกคนที่หมดใจ และลึกพอจะชุบชีวิตคนที่กำลังจะถอย คุณเคยรู้สึกไหมว่าเราไม่สมควรอยู่ในหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้ บางครั้งมันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความรู้สึกผิดที่ยังหลงเหลือแม้หลังจากที่พระองค์ยกโทษให้แล้ว คืนนี้เฮียนาอยากพูดถึงอาโรน ผู้ที่พระเจ้าตั้งให้เป็นมหาปุโรหิต ผู้ที่พระองค์ทรงสั่งอย่างละเอียดถึงเสื้อผ้า ถึงแผ่นทองคำบนอก ถึงชื่อของ 12 เผ่าที่เขาต้องแบกเอาไว้แนบหัวใจ แต่พระเจ้ารู้อะไร พระองค์รู้อยู่แล้วว่าอาโรนจะล้ม รู้อยู่แล้วว่าเขาจะยอมให้คนทั้งค่ายสร้างวัวทองคำ และพูดคำที่สะเทือนใจที่สุดว่า โออิสราเอลเอ๋ย นี่คือพระของเจ้าซึ่งนำเจ้าออกจากอียิปต์ ถ้าเป็นมนุษย์เราอาจจะลบชื่อเขาออกจากตำแหน่ง แต่พระเจ้ากลับไม่ทำเช่นนั้น พระองค์ไม่ได้แค่ให้อภัย แต่ยังรักษาสิทธิ์ที่พระองค์แต่งตั้งไว้ เพราะแผนการของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเรา แต่ขึ้นอยู่กับว่าพระลักษณะของพระองค์นั้นไม่เปลี่ยน เฮียนาเคยนึกถามในใจว่าพระองค์รู้ทั้งรู้ว่าคนคนนี้จะล้ม ทำไมจึงยังให้เขามาเฝ้าไฟที่ห้ามดับ และคำตอบก็มาในรูปของความเงียบที่อบอุ่น เหมือนพระเจ้าตอบว่า เพราะคนที่เคยดับในใจตนเอง จะไม่ปล่อยให้ไฟของเราดับง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีพระองค์ ไฟทุกดวงก็ไม่มีวันติดจริงๆ คืนนี้เฮียนาอยากให้คุณรู้ว่าถ้าคุณเคยล้ม ถ้าคุณเคยสร้างอะไรผิด ถ้าคุณเคยพูดอะไรที่ไม่ควร หรือแม้แต่เผลอให้คนอื่นกราบวัวทองคำที่คุณเป็นคนสร้างเอง พระเจ้ารู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น แต่พระองค์ก็ยังตั้งคุณไว้ตรงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณดี แต่เพราะคุณจะไม่ลืมว่าพระองค์ดีแค่ไหน คุณอาจไม่ใช่คนที่แข็งแรง แต่คุณคือคนที่พระองค์รู้จักดีและพระองค์รู้ว่า ถ้าคุณได้เฝ้าไฟแท้ของพระองค์แล้ว คุณจะเฝ้ามันด้วยน้ำตามากกว่าท่าทาง ด้วยใจที่สั่นมากกว่าความมั่นใจแบบปลอมๆ และนั่นคือคนที่พระเจ้าไว้วางใจให้ยืนอยู่หน้าไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามดับ คืนนี้ไม่ว่าคุณจะเคยดับมาแล้วกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะเคยหล่ออะไรที่ผิด ถ้าคุณยังอยากกลับมาเฝ้าไฟอีกครั้ง พระเจ้าก็ยังรอคุณอยู่หน้าแท่นนั้นเสมอ และไฟของพระองค์ก็ยังไม่ดับ